อันนี้นี่ ดูดีๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่ระเบิดนะ เป็นระบบน้ำเปิดนะครับ ตัว Modify นะครับ ใส่กับตัว ซี พี ยู ของท่านได้นะครับ สนใจก็มาดูมา ทดสอบมา test กันได้เลย ยกใส่ข้างบนเคสเลยก็ได้ <laughs> เจาะกันไปเลยนะครับ modify กันไป ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ข้างล่างก็ได้ เราก็ใส่เป็นเดินท่อได้นะครับ ได้หมดเลย ตรงนี้นะฮะ ได้สอบถามทักทายนะครับ มาที่ร้านได้เลย รับซ่อมประกอบนะครับ คอมพิวเตอร์ อือ อือซ่านะครับ อุปกรณ์ช่วงนี้ ยังไม่กล้าเจ็บการ์ดจอนะช่วงนี้ น่าจะลงมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ส่วนเจนสิบสองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ รอดูกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเห็นบอกเจนสิบสามจะมากันยานะครับ เหมือนจะแรงขึ้นหลายอยู่ ว่ากันไปนะ ไม่แน่นอน อะไรที่มีอยู่แล้วก็แรงอยู่แล้วนะครับ เราก็นะ อะไรแรงมันก็ร้อนนะครับ ระบบน้ำก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ สวยงามด้วยนะ ก็ยังไงก็ดูให้มันดีนะฮะ ให้มันดี ทำให้มันดี ระบบน้ำ โอเคนะครับ